มันคือเรียกว่ามันเป็น สิ่งที่มันเหนือความฝันน่ะ ที่ผม มันยากที่จะเอ่ยมันเป็นคำพูดได้อะคือตอนนั้นอะ เดี๋ยวผมเล่า moment ให้ฟังดีกว่าคือตอนนั้นอะมันเป็นอะไรที่มันแบบ เขาจะขับรถออกไปแล้ว ผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่กับทาง Workpoint กำลังแบบสัมภาษณ์อยู่แล้วก็หยุดการสัมภาษณ์เพราะว่าพี่แจ็คสันไปเราก็เลยต้องโบกมือ bye bye พี่เขาปรากฏว่ารถเขากำลังจะเลี้ยวไปแล้ว รถเขาหยุด ก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นผมก็คิดว่าเลี้ยวไม่พ้นเขาถอยหลังมาเพื่อจะตั้งลำใหม่ปรากฏว่าเขาถอยหลังมา เฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่เหรอผมยืนตัวแข็งเลยนะตอนนั้นนะมันใช่เหรอในใจเขาคิดว่าแบบเฮ้ยมันใช่เหรอแต่ปรากฏว่ามีพี่กาดอ่ะเขาลงมาแล้วก็เปิดประตูให้พี่ แจ็คสันหวัง ลงมาเสร็จแล้วเขาก็วิ่งลงมาคือ มันเหมือนความฝันน่ะ มันไม่คิดว่ามันจะแบบ ไม่คิดว่าพี่เขาอ่ะ พี่แจ็คสันอ่ะเขาจะวิ่งลงมาหาเราแล้วก็มาขอเรา ให้เราถ่ายรูปกับเขา ซึ่งเราก็ไม่คิดอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบผมยืนแข็งแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยคือผู้จัดการผมมาอยู่ข้างๆบอกว่าเอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปเร็วกล้องมาถ่ายผมไม่ได้ยินเลย ตอนนั้นรู้แต่ว่าเขาแบบทำมือรูปกล้องถ่ายผมแบบเลยเอาขึ้นมาถ่ายแล้วก็เซลฟี่ดีที่แบบถ่ายติดแล้วก็ภาพไม่เบลอ ใช่
เออเออ
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขารู้จักเออ
อะไรนะครับ
เขารู้ไหมว่าเราเป็นอากาเซ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้ครับรู้ เขารู้ได้ไงเดี๋ยวต้องรอติดตามชมครับ ใช่ยังบอกไม่ได้
แสดงว่าก็ได้ร่วมงานกับเขาแล้ว
อะไรนะครับ
แสดงว่ามี
ได้ร่วมงานกับเขา
ก็รอติดตามครับแต่ได้ร่วมงานกับเขานิดๆหน่อยๆครับ
จริงๆเราตื่นเต้นไหมรู้สึกว่าไม่เคยคาดคิดว่าจะได้มีการร่วมงานกับ แจ็คสันหวังขนาดนี้
ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รู้สึกดีใจครับต้องขอบคุณทาง Workpoint เลยนะ ที่ชวนไปครับผม
ตอนนั้นที่เขาวิ่งมาหาเราที่ตอนมาถ่ายรูปเขามีคุยอะไรกับเราไหมพูด
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
ตอนนั้นเขามาตอนที่เขาวิ่งมาหาถ่ายรูปกับเราอ่ะเขาไปคุยอะไรกับเราไหมพูดทักทายอะไรกับเราไหม
บอกได้เลยว่าผมไม่ได้ยินอะไรเลยทุกอย่างมัน
หูดับหูดับ
หูดับ
วิ่งหมดเลยมันวิ่งมันเหมือนมันแบบ ถ้าเหมือนในหนังมันคือเป็นภาพที่แบบ ทุกอย่างสโลว์แล้วไม่ได้ยินเสียงได้ยินแค่เสียงอี อย่างเงี้ยแล้วเขาก็วิ่งมาก็แบบถ่ายรูป ผมยังจำโมเมนต์ได้อยู่เลยคือแบบแล้วทำอะไรไม่ถูกอ่ะซึ่งแบบผมก็ ต้องรอติดตาม <laughs> อธิบายไม่ถูกจริงๆ
เออกลายเป็นว่าเหมือนเต้ยเขาแซวว่าแต้วมูมากอะไรเงี้ย
โอ้ยอันนี้ก็ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ มันเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มากๆผมก็คิดว่าไม่คิดว่าผมจะได้ถ่ายรูปกับพี่แจ็คด้วยซ้ำเพราะว่าตอนทำงานก็เขาก็ ริบโทรศัพท์มือถือหมด ก็ไม่มีใครได้ถ่ายรูปคู่ด้วย ก็ไม่คิดว่า ผมจะได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่เขา
และรูปคู่เราจะได้มีโอกาสเห็นเมื่อไหร่
จริง ก็รอติดตามเร็วๆนี้ครับต้องรอให้ทาง Workpoint เขาออกไปก่อนใช่ใช่ตามมารยาทแล้วใช่ใช่ต้องรอก่อน
แล้ว เมื่อกี้ได้ยินไหมว่าเขาเดินมาตรงBTS อ่ะ
เห็นพี่เขาเดิน เขาจะปรากฏตัวทุกที่ในกรุงเทพไม่ได้นะ
ความรู้สึกเราเป็นยัง
เขาจะไปเจอทุกคนในกรุงเทพไม่ได้นะ
เห็นว่าเราจะไปส่งเขาด้วย
<laughs> โอ้ย ใช่ครับ <laughs> ถ้าเลิกงานนี้ทันนะก็จะไปครับ
เออทำไมเราก็คือจะไปเป็นอากาเซ่คนหนึ่ง
ก็จริงๆแล้วผมอ่ะก็ชื่นชอบพี่แจ็คมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วตั้งแต่ที่หยุดทำงานไปแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไถดูพี่เขาแล้วก็เอาไม่ว่าจะเป็นทรงผมเอ่ยการแต่งตัวเอ่ยก็ได้ reference มาจากพี่เขาเลยเป็นไอดอลคนหนึ่งของผม แล้วยิ่งวันนั้นยิ่ง เขาทำให้ผมเห็นถึง ความ nice ความ
ไป กันเอง
take care แฟนคลับความเป็นกันเองทั้งที่เขาเป็นศิลปินระดับโลกขนาดนั้นเขาจะขับรถไปเลยก็ได้แค่เขา bye bye โบกมือให้เราในรถแต่เขาดันเลือกที่จะจอดรถแล้วมาเซลฟี่กับเราแล้วก็กอดเรา
แสดงว่าทรงผมวันนี้ก็คือ reference มาเลย
ใช่
แล้วเต้นได้ไหม ท่ากระโดด
ยากมากเลยนั่นนั่นนั่นนะอย่างเงี้ย
เออเราต้องได้นะเราขยับเอวเอวเพราะเอวหวานมากนะเต้ยเอวหวานไหม
ฝืนหมดแล้วครับตอนนี้ ไม่ได้ใช้งานเลย
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในช่วง3ระยะเวลาสั้นๆที่เขาอยู่เมืองไทยเขาได้ใจคนไทยไปเยอะมากเลยนะระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย
เขาได้ใจคนไทยผมเชื่อว่าเขาได้ใจคนไทยทั้งประเทศแน่นอนแล้วก็ได้ความรู้สึกผมด้วย เป็น moment ที่ผมจะจำไปเรียกได้ว่าจำไปทั้งชีวิตเลยแล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่างผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินหลายๆท่านได้เหมือนกัน เพราะว่า เขา อาจจะมีแค่ moment หนึ่งที่เราได้เจอศิลปินที่เราชื่นชอบ จริงๆเราแค่เจอเขาเฉยๆเราก็ดีใจแล้วแต่ถ้าเขาเลือกที่จะสร้าง moment มหัศจรรย์ให้กับเราโดยการที่เขาจอดรถแล้วมาหาเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆที่ศิลปินระดับโลกมาทำแบบนั้นผมก็จะเก็บเป็นแบบอย่างถ้าเกิดวันหนึ่งผม ไปถึงระดับนั้นได้ผมก็จะเอาพี่เขาไปเป็นแบบอย่างนี่แหละครับถึงไม่เป็นแบบนั้นผมก็จะทำครับ
เออ